Fingers down my spine. Girl, you look mighty.
ที่ดินแปลงสวยในอำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี ห่างจากชะอำเพียงแค่ สามสิบ นาที ที่ดินในราคาสุดคุ้ม สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อจะพามาดูที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยมากๆ ในอำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ที่ดินแปลงนี้ขนาด สาม ไร่ หน้ากว้าง ยี่สิบสี่ เมตร ลึก หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เมตร ด้านหน้าหันไปทางทิศตะวันออก ซึ่งแปลงที่ดินติดกับถนนทางหลวงชนบท เป็นถนนลาดยางค่ะ ที่ดินตั้งอยู่ตำบลโรงเข้ อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี ตัวที่ดินห่างจากถนนเพชรเกษมเพียง สาม กิโล ห่างจากหาดชะอำเพียงแค่ สามสิบ นาที และห่างจากตัวจังหวัดเพชรบุรีเพียงแค่ หก กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ เดินทางสะดวกมากๆค่ะ ถ้าคุณขับจากกรุงเทพใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่งชั่วโมงครึ่งก็ถึงที่ดินแล้วค่ะ ซึ่งตำแหน่งที่ดินสามารถดูได้ตามแผนที่นี้นะคะ
Girl, you look mighty fine.
ลักษณะแปลงที่ดินตามรูปนี้นะคะ รายละเอียด ราคา และตำแหน่งที่ตั้ง สามารถดูได้คลิปวิดีโอนี้นะคะ สนใจยังไง สามารถติดต่ออ้อได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
Fingers. Fingers. Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers down my spine?